สวัสดีครับพบกับผมพัสธรรายการ
สวัสดีครับ
G R G Gamer Review Gaming นะครับ
ครับผม
วันนี้เรามาอยู่กับเกมที่โอ้แม่งรีวิวกันเยอะแยะนะครับ Hitman Blood and Money นะครับ
ครับ ครับ
นะครับ ตอนนี้มาอยู่กับภารกิจที่สามนะครับ
ครับ
เออหรือเปล่าวะ
สอง
สองไอ้เหี้ย
เออสองครับสอง <laughs> เมื่อครับ ตอนนี้เรามาเอ่อวันนี้ผมไม่ได้เล่นนะครับผมผมไม่เก่งกับเกมพวกนี้ครับ
ครับผมวันนี้
วันวันนี้คนที่จะมาเล่นนะครับ คือคุณมิสเตอร์กอริเบะนะครับ
กอริเวะวอลเหรอ
หรือ
หรือคุณธีรพลนะครับ ถ้าจะ
มึง
ถ้าถ้ายังจำกันได้นะครับ พิธีกรอีกคนของเรานะครับ แล้วก็อยู่กับคุณธีรัตน์ด้วยครับ คุณก้องด้วยนะครับ
อ่าสวัสดีครับผม
ครับผมเอออ่า สวัสดีมั้งนี่
เออก็หวัดดีไง
อ่าเอานะครับเออตอนนี้มันเป็นเป็นฉากที่ไร้ประโยชน์มาก
น่ารำคาญ
โอ้หยิบโน้ตบุ๊กขึ้นมารุ่น เอซุส นะครับ เปิดโอ้
เน็ตบุ๊กเลยควาย
โห นะครับ
ใช่พูดไม่คิดซีซั่นไฟ
นี่ปุ๊บเปิดขึ้นมาโหเสียบมาโฟไปเชื่อ
เฮ้ยไม่ใช่เอา E A V เว้ย
เอาอี
ผมชอบดูหนังญี่ปุ่น
เสียบเสียบเป็น เอ วีเข้าไปเลยครับ
Hello, forty-seven. Your next target's in Chile.
หลังนั้น เราก็เลือกนะครับเราจะเอานางเอก คนไหน
His name is Fernando Delgado.
เอาเมียบีได้ไหมครับ
Used to be a colonel in
อ่าเอาซิลเวอร์บุล
เฮ้ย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 
Pinochet's intelligence service.
เฮ้ยมีอยู่แล้วเบยพวกนี้
Now he's running a cocaine factory
ก็นี่ ไงเอา ดับเบิล สองพันไป
under cover of a vineyard.
วันนี้ผมจะมาแนะนำ
หรือว่าเอ็ม
Satellite imaging suggests the
สี่ ดับเบิล
เร็ว
lab is underground.
สองพันนั่นแหละเดียว
เอาซิลเวอร์บุลเลอร์
เฮ้ยพอพอพอแค่นี้สตาร์ทเลยสตาร์ทเลย
Fernando's son, Manuel,
เออเอา
เดี๋ยว
is on the coke
เท่านี้เนี่ยดีแล้ว
อันนี้ก่อนเอาสไนด้วย
trade,
ไหมไม่เอา
so to make it look like a
ไม่ต้องไม่
เอานี้ด้วยไหม
drug hit,
มันมีอยู่แล้วอันนี้
you'll have to take him out too.
อ่า เอา
เอา
We'll get you in with a
นะครับ
สตาร์ทแม่งเลย
เราเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผม
penthouse club in Santiago for the big
เอาวัน นี้พามามิสเตอร์กอลิเบะหน่อยดิ
ครับนะครับต้องไปฆ่านี่มิสเตอร์แมนนวลนะฮะแอน
แมนนวล
มันนวดนะโว้ย
<laughs> ไม่รู้ชื่ออะไรอ่านไม่ทันเมื่อกี้
อ่านไม่ออกบอกมาเถอะ
นะครับเริ่มเข้าไปก็เนี่ยจะมีการ์ดยืนเก๊กอยู่หนึ่งคนนะฮะ
มึงไม่คิดจะแนะนำมิสเตอร์กอลิเบะหน่อยเลย
อ๋อกอริเบะก็รู้จักนะเราอธิบายมาหลายคลิปแล้วนะครับ
เดินจากกันทั่วโลกงั้น
ครับที่จริงวันนี้ผมอยากจะเล่นเองนะครับ แต่พอดีด่านนี้ผมไม่เคยเล่นนะฮะทั้งที่เป็นด่านสองผมโหลดมาแล้วเล่นได้แค่ด่านหนึ่งลืม
Mejor en persona que en televisión.
ไม่ได้เล่นมานานนะฮะแต่มี
ขวางน้ำพ่องนะจับเย็ดแม่งเลย
โชว์ถุงยางรถกล้วยหน่อยดิ ถุงยางรถกล้วย
ให้
ไม่ต้อง
ไม่คิดจะโชว์ตั้งหน่อยนะ
ไก่
ไม่ต้องไม่ต้องเดินไอเดินไอ
เดี๋ยวแจกโอริโอ้เลยวันนี้
เดินเข้าประตูแห่งความลับไปนะครับ
ห้องอยู่ความลับไปสั่ง
นะครับ ประตูประตู
ห้อง
เออเดินเข้าไปนะครับจะมีกล่องลังเหี้ยๆอยู่นะฮะ ถืออะไรครับอ๋อซิลเบลเลอร์เลยครับแบบเก็บเสียงนะฮะใส่ปลอกเรียบร้อยเก็บก่อนเก็บก่อน เก็บก่อนเก็บก่อนเก็บก่อน
ไอ้เหี้ยเจ็บเลยไอ้สัตว์
เก็บเก็บปืนก่อนเออ ใจเย็นใจเย็นครับเดินย่องเข้าไปนะครับเหมือนจะไปฉุดลูกสาวเขานะจำไว้นะฮะต้องเดินย่องเข้าไปนะฮะ
โอ้โหมึงชุดลูกสาวนี้อ่ะ
<laughs> ป่าพอดีป่าละเมาะ อ่าจะมีจะมีกาดยืนนอนอู้อยู่แล้ว
ป่าละเมาะ ชักว่าวอ่ะ
มึงอู้เหรอไอ้สัตว์มึงอู้รู้ไหม ต้องเสียเงินเท่าไหร่จ้างมึงมามึงนั่งอู้ไอ้สัตว์
เมื่อการไม่ได้นั่งอู้ชูบูอยู่
อะไร การนั่งเอ่อชูวูอยู่นะฮะมานั่ง มีอารมณ์อาเบะอยู่นะฮะ ตอนนี้มาอยู่ในตู้แล้วนั่งมาเอ๊ะนั่งชักว่าวอยู่นะฮะ
เอาแล้วมิสเตอร์กอริเบะไม่คิดจะพูดอะไรหน่อยเหรอครับ
คนเล่นไม่พูดเลยนะฮะ
มิสเตอร์กอริเบะ
ก็พอดีเป็นพวกพูดไม่คิดอ่ะ
พูด
ทุย
พูดไม่คิด
ก็จะก็ไม่รู้อธิบายไงเหมือนกันอ่ะ
โอ้โหไม่ต้องเลยเพลงสตัดโอเคครับมันจะมีกาดที่เหี้ยนะฮะตัวตัวที่อยู่ทางขวานะฮะที่
ชูการ์ดนะครับผม
ที่เดินอยู่เหี้ยนะฮะเดี๋ยวมันจะเข้าเปิดประตูเข้ามานะฮะอ่าหลอกหลอกหลอกตอนนี้อยู่ในตู้นะ
ไหนเมย์มันจะเข้ามาเลยเหี้ยบิว
เฮ้ย เมื่อกี้ใช้ปืนหรือเปล่า
ใช้เดทอ่ะ
จะดีมาก
ไอ้เหี้ยมึงก็ไม่น่าถามเลยเนาะเมื่อกี้สงสัยกู headshot จะอะไรไรแซ่บ
เกมกำลังเดินเข้ามานะฮะ
ซูมนะครับ
โอ้ยังเลยก่อน อาเบะกำลังเดินเข้ามาครับผมเตรียมพร้อมครับ เตรียมพร้อมนะครับ เตรียมพร้อมนะครับ
เดี๋ยวพอนะเดี๋ยวมันยังมันยังไม่ปิดประตูรอมันปิดประตูกันนะนี่คือหลักการสำคัญนะฮะ
เตรียมพร้อมครับ นี่คือหลักการตัวเองชาติครับผม
แค่เปิดขึ้นมาแล้วกดชักยึดแม่งครับ
ไออาเบะไอเหี้ยตายห่าครับผม
ตายห่านะ ตายห่านะโอ้โหแม่งตายยังกระดกขาอีก
ปิดไฟด้วยครับปิดไฟ เออเว้นน้อย
เปลี่ยนชุดกันนะฮะนี่คือหลักการการเล่น
ปิดไฟด้วยปิดไฟด้วย
คิด ไม่ไม่ต้องไม่ต้อง
เดี๋ยวมันตุยไม่ได้เว้ย
นี่คือหลักการการเล่นที่สำคัญนะฮะ
เอาไอ้เหี้ยเปิดไฟดีกว่าเมื่อกี้ เอาปิดไฟใหม่เดี๋ยวมันตุยไม่ได้ โอ้
นี่คือหลักการการเล่นที่สำคัญนะต้องเปลี่ยนชุดตลอดนะเวลาฆ่าคนเสร็จนะจำเป็นต้องเปลี่ยนชุดนะครับ
รอ เปิดประตู
ปิดก่อนนะครับปิดก่อน
ยิงอาเบะตายห่า
ตายห่านะฮะปิดตูซะแล้วข้างในมันจะมีตัวเหี้ยๆนอนอยู่เหมือนกันนะฮะ
fucking ครับมา fucking โอ้เยส
ตายห่านะฮะ โอ้ยนอนกำลังฝันเปียกเลยไม่มายิงเขา เอาเอา
เสือกกันนะ
เอาเอาดึงลากมันไปนะครับ
ไอ้เหี้ย
กด E สิ
เอาเฮีย
กด E สิพี่น้องครับ E สิครับ
เอา เวนมึง
ก็กดอยู่นี่ไง
มันไปดึงขามาอีก
เห็นไหมเลือดออกยัง
เลือดเต็มฝาผนังเลยไม่เนียนมาก
แล้วก็แตกแล้ว
โอเควางนะ
โอ้โหท่านี้
ปิดตู้ <laughs> ปิดไปเอาทำไม
เอาเข้ามาด้วยเดี๋ยวมันสงสัยปืนใครตก
โอ้โหแม่งเลือดขนาดนี้ปืนก็ไม่เกี่ยวแล้วมึง
โอ้ท่านี้
หรือมึงหรือมึงจะอธิบายว่ามันล้มมันลื่นล้มหัวแตก
ท่าในตำนาน
เออนี่ไปเอาไปเอาไปเอาชุดด้วยไปเอาชุดด้วยนั่ง
มันก็ชุดเดียวกันแบบ
เออน่าเอาได้เอาได้นี่ชุดตรงนี้ชุดตรงนี้ไม่ใช่ชุดตรงนี้มึง
เดี๋ยวเข้ามึงไม่ได้เลยเว้ย
เห็นไหมเห็นไหม นี่นี่ดูก่อนดูก่อนทิ้งปืนก่อน
ที่เป็นเหมือนถุงยางอ่ะ
เออที่เป็นเหมือนถุงอ่ะเออถุงขาวๆหยิบไปดิเอ้า เฮีย
อ่ะกระสอบตาย
หยิบไม่ได้ไม่เก
เยส็
ด
ว่าแล้วมันต้องเอาคำว่าเยสทุกที
โอเคนะฮะเราก็หลังจากเก็บกระสุนเรียบร้อยนะฮะเอาไม่ต้องเก็บไม่ต้องเก็บวางไว้ไร้ประโยชน์
อ้าวเมื่อไหร่มันจะออกเดี๋ยวก็โดนยิงอ่ะโอ้เยสสัตว์ปืน
เอ้ยอยากรู้ว่าเก็บสไนแล้วมันเก็บไหมในในในนั้นได้ไหมหรือว่าต้องถืออย่างเดียวต้องถือใช่ไหมมันต้อง
ถืออย่างเดียวหรือไม่ก็วาง
คือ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 
โอเคฮะ โอเค เตรียม Silver Bullet ไว้นะครับ Silver Bullet ฮะ
บัลเลอร์ไอ้สัส
บุลเลอร์บัลเลอร์
บัลเลอร์
บัล แบ็คบัลเลอร์นะฮะ
บัตรซบครับ
เดี๋ยวตอนนี้อัปเกรดมาใส่เรียบร้อยนะฮะถ้าไม่อัปเกรดก็ยิงไม่กระจายเอ้ยไม่ใช่ทางนั้นจำไม่ได้เลยเหรอ
ไปทางนี้ก็ได้แต่ว่าเรา
ทางนี้ดีกว่าพลิกล็อกนะครับสะดอกกรอนนะฮะ
เอ้ยมึงไม่คิดจะให้มิสเตอร์กอริเบะพูดบ้างเลย
เออมิสเตอร์กรีเบะ
ทั้งรายการเนี่ยมึงพูดอยู่สองคนกูเนี่ย
เคียกูเจ้าของรายการนะสัส
ไอ้เหี้ยเอ้ยไม่งทำเอง เอาเชิญมิสเตอร์กอริเบตพูดมากนะ
อ่า
เอาพูดสิ
เขาพูดไม่ค่อยเก่งแต่
ชักว่าเก่งสัส
ทุยชักว่าวเลย แข่งกับผมได้
ปิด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  โอ้เข้ามาหนังสือก่อนนะฮะเขาเด็กเรียนเฮ้ยอย่าออกไป
เฮ้ย บิว ยิงหัวแม่มัน
นะ
ให้มิสเตอร์กอริเบตพูดมั้ง
อ่ะอ่ะอ่ะนะฮะปิดตุปิดประตูสิครับปิดประตูปิดประตู
เอา ยืนทำครัวอะไรครับ
แหะนะฮะรอให้มันเดินไปก่อนนะฮะ
สงสัยทำไมมึงหน้ากูลอยอยู่แล้ว
เฮ้ย โชว์ถุงยางรถกล้วยหน่อยสิ
<laughs> ไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวมันหัน
หันก็หันนี่ไม่มีปัญหาเลยเฮ้ยบังมองไม่เห็น
นี่อ่ะมันมองหน้ากูอีก
แน่
โชว์ถุงยางรถกล้วย
ไม่เคยเห็นคนหล่อแล้วมึง
เดี๋ยว เดี๋ยวยิงไอ้ตัวทางทางขวาก่อนนะครับผม
เตรียมตัวชักกระเป๋าปืน และนำกล้องให้พร้อมเตรียมตัว
แล้วก็ ไฟ
ชู
เจ๋ง
ชูแล้ว
ชู้สาย <laughs> ตายนะครับก็อย่าเข้าประตูทางอื่นนะครับให้เข้าประตูทางนี้นะครับใช่ใช่ทางนี้
yes นับแต่ สะดอกก่อนด้วย
ที่ล็อกนะฮะ เอ้า
สะดอกสิ
<laughs> อ่าอ่าเปิดเข้าไปนะฮะ
และปิดประตูนะครับ
เออ
แล้วเราจะเห็นว่าคนกำลังดูหนังโป๊อยู่นะ
โอเคฮะคนกำลังทำอะไรอยู่เนี่ยเล่นไวโอลีนะโอ้โหแม่งยิงไม่โดนโอ้โห
ชูครับผม โอ้ยโคตรควายเลยครับยิงไม่โดนนะโอ้มิสเตอร์กอริเบ้ตพูดอะไรบ้าง
โอ โอ้โหแม่งที่จริงน่าจะยิงหัวทีเดียวนะครับเวลาเวลากดให้เป็นบุคคลที่หนึ่งนะครับกด เอฟ หนึ่ง นะยิงง่ายกว่าเยอะนะที่เก็บทำไมเนี่ย
ทำไมไม่เก็บปืนนะครับ แล้วจะอยู่ตรงนี้นี่หาสวรรค์วิมานเลยครับอย่าโดนนะครับแต่เดี๋ยวจะเจอการดีกว่า
เมื่อไรเจอเจอเขาแล้วพอมันเข้ามาก็ยิง
อ่าตอนนั้นออกไปเลย เฮ้ยถ้าแน่จริงมึงยิงโง่ๆ นั่นไงยิงหัวเลย headshot เลย
โอ้ไม่ใช่สไน
เฮ้ยเฮ้ยได้เว้ย
เอาเอา
เล็งให้ดีดิ
เอาเอาเอาได้ได้ได้เล่นก่อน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 
ไอ้ตังไอ้
อีเชี่ยกดผิด
มันหัวมัน
เออ
เดี๋ยวนะอ้าวจะได้
ได้ได้ได้ กูว่าล้อมันเดินผ่านก่อนดีกว่า นะล้อมันเดินผ่านก่อน
มิสเตอร์คอนเฟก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 
อ่ะลองไปดูลองไปดู มันจะเอา Silver Bullet มาทำไมเนี่ย
Show me your hand
นั่งก่อนนะนั่งก่อนนั่งก่อน
กระโดดลงไปเลยยิงเลยยิงเลย
เออนะฮะ
ดีมากแล้วก็โดดลงไป
Good
กูไม่เป็นไร
nice โอ้ nice
โอ้เย่ โอ้เย่ โอ้ฟัง
โอเคนะครับเก็บชุดมันมานะฮะ พร้อมไปขึ้นรถเก่าๆนี้เอ้าไม่ต้องนะฮะเดินไปเลย
ไม่ต้องขึ้นอ่ะ ไม่ต้องขึ้นไม่ต้องขึ้นไม่ไม่
เดินไปเลยนะ อะไรนี้ก็เดิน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  เดินไป
เดินตรงไหนก็วิ่งชัดๆเลย
<laughs> วิ่งวิ่งวิ่ง
เดินแล้ว ผ่านอย่างนิ่มนวลนะผม
วิ่งเพื่อไปสู่จิตวิญญาณ
เข้างานเลยเนี่ยนะ
วิ่งไปสู่จิตจิตวิญญาณนักสู้นะฮะ ตอนนี้ไม่มีใครสงสัยนะฮะ
ทำการชูครับ
ตรงนี้แนะนำว่าเห็นคนเดียวก็อย่ายิงนะฮะเสี่ยง
มันกำลังแฟดมา
เสี่ยงนะฮะ
โอ้เย่
นะแล้วก็เข้าทางนี้ต่อนะฮะ
ตั้งเข้าไปในงานแล้วโชว์เหรียญทองนี่
<laughs>
fucking around
โอ้ why are you fucking here แม่งเก๊กนะฮะ
พี่เท่
มึงคิดว่ามึงหล่อแน่ถ้าเกิดกูไม่ทำภารกิจกูยิงตายแน่สัส
โชว์เหรียญทองก่อนไปนี่นะ
ไม่ต้องไม่ต้องฮะเราต่อไปก็ต้องฆ่าตัวเหี้ยนู้นแล้วนะครับเราต้องฆ่าตัวต่อไปนะครับซึ่งอยู่ไหนครับ
อยู่ในเมือง
อยู่ในหน้าห้องเหี้ยๆนะฮะ
เอาแล้วทำอะไร
นี่ฮะไอตัวสีหน้าฮะเสื้อที่มันเปิดประตูออกมาตัวสีม่วงนะฮะเกย์ชัดเลยสัตว์
สีอัพไปไอ้เหี้ยเอ้ย
โอเคฮะ อ่า
ทำหน้ามองมองมาสิมึง
ทำมายืนก่อนยืนก่อน
เฮ้ยหันหน้าดูตัวเองนี่ เท่ประสัตว์โคตรเท่เลยเหี้ย
เอเจนต์สี่เจ็ดนะครับเขาเป็นมนุษย์ทดลองนะเขาไม่มีความรู้สึกสีหน้าอะไรเลยนะฮะ
เขาเรียกมิสเตอร์หัวเกียน เกียน
นักฆ่าหัวเกรียนนะ ไม่รู้ทำไมบางบางคนเขาเรียกนักฆ่าบาร์โค้ดไม่เห็นเกี่ยวเลย
โอ้ตอนนี้กินน้ำว่าเป่า
ก็หัวข้างหลังมันมีบาร์โค้ดอยู่อะ
อ๋อเออใช่ใช่ลืมดูหัวข้างหลังมีบาร์โค้ดเจ๋งอะ
โอ้เย่มันกินน้ำว่าปั่นแล้วกูสาชักคืนกว่าจะได้สักโหลนึงโอ้เย่
โอเคนะรอสักครู่
รอให้มันเข้าไปในห้องนี้ก่อนนะครับ
รอมัน
เฮ้ยไม่ใช่ห้องซ่องกะลี
เออใช่ใช่ใช่
นะครับมันกำลังเดินเข้าไปในซ่องเกย์นะฮะ
ซ่องกะลีอะ
ซ่องเกย์
เอาเกครับ
มันเป็นเกย์มันเป็นเกย์
เราลืมไป
ปิดปิดประตูก่อนดิ ปิดประตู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 ปิด
เก็บปืนสิ
ไม่ประตูก็ปิด
ประตู ยิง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 
ยิงโง่อ่ะ
ประตูก็ปิด
รีบวิ่งเลย ยิงแม่งเลย
ตายห่านะฮะ
เอาอะไรมา
โอเคภารกิจเสร็จแล้วนะฮะ
วิ่งครับ
Mission Club
อย่าวิ่งเลย
เอออย่าวิ่งอย่าวิ่งเดินช้าๆเดินอย่างเงียบๆนะฮะ Mission Complete
คอมพลีทเนี่ยเหรอ
หรือว่าซ่อนในตู้ก็ดีฮะ
ไม่ดี
มันจะไม่สงสัย Mission
ไม่ใส่ชุดอวกาศ
Mission Complete
ตอนนี้เรากำลังเข้ามาในอยู่ในซ่องกะหรี่
โอเคนะครับ ตรงนี้หลายคนมึนนะฮะส่วนไอโดยเฉพาะมิสเตอร์กอริลล่านะฮะ คุณเลเพอร์เฮ้ยคุณพีรพลนะฮะเพราะตอนแรกงงมากไปทางไหนฮะ
มารีบเอง
แต่ผมแนะนำว่า
ประตูไม่รับ
ประตูทางนี้ครับ ประตูทางนี้ แน่ประตูลับนะฮะ
ไม่รับเลยครับ
แน่นะฮะโอ้เมฆขนาดไหนฮะ
เมฆตรงไหนวะเนี่ย
นี่ประตูนะฮะ
โอ้ตรงนี้คือซ่องกะหรี่ชั้นดีนะครับ
ครับ โอ้โห
นี่คือห้องที่เอาไว้ชู้นะครับ
โอเคนะครับนี่คือการเปลี่ยนเสื้อป๊าบโอ้โหแม่งเท่
อ่าเปลี่ยนเสื้อแล้ว โอ้ยมีกล้ามด้วยสิแผล
คน คนกำจัดขยะ โอ้โห เจอแล้วฮะ โอ้แม่งยืนเซฮายอยู่นะฮะ นอนเซฮายอยู่ เซฮาย อ่ะอ่ะ
ไม่หาย
เดินไปฮะ
ไม่
เป็นการนายเหี้ยๆอยู่นะฮะ
เท่ไหมกูเท่ไหมมองหน้าโป้
โอ้อยากได้ชุดกูอ่ะ
สนใจแล้วสิ
อ๋อ
ถุงมือนี่เอาไว้แฟบโดยเฉพาะ ซื้อไปจากรายการแชมป์ว่าว
นี่กำลังกำลังผลิตแชมป์เบ้าอยู่นะฮะ
เอาครับตอนนี้ลงลิฟต์ลงลิฟต์
เราเรียบด่วนนะฮะ
มองหน้าโป้
นี่
ตั้งแจกถุงยางรถกล้วยดิ
ตอนนั้นนี่กดลิฟต์นะกด E ยังครับ
กดสิ
โอเคนะ มันมุ่งมาเร็วจริงนะ แล้วก็กดลิฟต์ลงนะฮะ โอเค เอ้าลงยังวะ เอ้าเวน ฮะ enter enter เออนะครับ แล้วก็ลงนะฮะอ่าต้องเลือกอันที่สองนะครับ
แล้วพวกเราก็ไป fucking ข้างล่าง
นี่คือการหนีอย่างขั้นเมพนะฮะลง
มีดตบ
ลงทางลิฟต์นะปกตินักฆ่าแล้วลงหนีทางหน้าต่างหนีหนีทางบันไดไหมฮะ ไหนฮะเราลงสุดๆเลย
เราเท่ครับ
เออฆ่า
ตรงนี้เป็นฉากเดียวที่ผมจะโชว์ถุงยางรถกล้วย
แล้วจะมียามยืนอยู่นะครับจริง
ไม่โชว์ถุงยางรถกล้วย
ที่จริงน่าผลักมากนะฮะเอ้ยอย่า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 
เฮ้ยไม่เป็นไรยามมีแค่สองคน
ไปไป สองคนก็
เฮ้ยถุงยางรถกล้วยจัดดิ
สองคนเดี๋ยวก็เสียงาน
ถุงยางรถกล้วย
วอ
เออจัดไปเถอะ จัดไปเถอะ
เฮ้ยไม่ต้อง โอ้แม่งเฮ้ยโอ้โหแม่งมึง
บักบักบัก
ไม่ใช่บั๊กมันอยากแพงกิ้ง
เฮ้ยโชว์ถุงยางรถกล้วยก่อนไปเร็ว โอ้ไม่มีใครสนใจถุงยางรถกล้วย
ตายห่าอย่างนี้เกลี้ยงนะฮะเจอเจอใครไม่ยิงให้หมดแล้วแล้วก็ตรงนี้คือทางออกนะฮะ
เออ ยิงดิ
กด E นะครับกด E มันยอมแพ้นะฮะกด E ไปเลยฮะ โอเคนะครับ
โอเคครับ
Mission complete นะครับ complete complete com อะไรอะไรแล้วแต่คนพูดนะฮะ
นะฮะก็สำหรับ ภารกิจนี้ก็เป็นภารกิจง่ายๆนะครับผม
มันง่ายนะฮะแต่ว่าคุณพีรพลก็เล่นอยู่หลายรอบนะฮะ
อ่ะป่าเป็นชั่วโมงเลยครับ
เอาตอนนี้ก็โอ้
ผมก็
โอ้
ยึดเครื่องบินเข้ามาแล้วนะฮะ
ครับผม
เกียร์นะฮะ
โคตรครับ
โอ้ฆ่าคนไปสองคนนะฮะโอ้ นี่ครับยิงไปยี่สิบเจ็ดนัด
ครับผมเปลืองกระสุนโคตร
ช็อตที่เอออะไรเนี่ยคอร์สคอมแบทคิวไม่
ครับผม
เอ้ยฆ่าใครอ๋อ นะครับนี่คือค่าสถานะโอเคนะฮะ
โอ้ ครับผม
นี่คือทั่วไปนะโอ้ตังค์เท่าไหร่นะครับหกแสนหกหมื่นสามพันบาท คุ้มค่าจริงฮะ
คุ้มค่าตรงไหนวะเนี่ย
โอเคฮะนี่คือข่าวที่เฮียราชาซ่องกะหรี่ตายนะฮะ ราชาอาเบะนะฮะเรากด enter ไปนะฮะ
ต้องเกย์ครับเขาเนี่ย
หลังก็เซฟนะครับเพื่อชีวิตที่ยืนยาว
และความมั่นคงของลูก
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็
หลาน
ก็รีวิว ด่านนี้ไปนะครับเพราะว่าเนื่องจากด่านที่หนึ่งก็คงไม่ต้องรีวิวนะครับมันง่ายมากนะฮะ
ครับผมโคตรง่าย
ถ้า ถ้าเล่นไม่ถ้าเล่นไม่ชนะนี่ก็ไม่รู้นะฮะ ส่วนสำหรับแบบนี้ก็พวกเราสามคนต้องขอลาไปก่อนนะครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ